สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณที่รักที่กำลังรับชม YouTube Channel ของ NattiponResort ครับอำเภอแม่จันจังหวัด ChiangRai ครับ แหมตอนนี้เสียงกำลังคึกคักเลยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนครับ ลองดูครับ นี่ ตอนนี้ผมอยู่กับบรรยากาศครับน้องๆที่มา เข้าค่ายนะครับ มาเข้าค่ายกับทางกกต.จังหวัด ChiangRai นะครับจำนวนประมาณ100คนนะครับ วันนี้น้องๆมาทำกิจกรรมครับสนุกสนาน Walk Rally นะครับมีค่ายสันทนาการต่างๆครับ ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศนะครับว่า น้องๆนี่เขาทำอะไรกันบ้างตอนนี้ครับไปดูเลยครับ เนี่ยตอนนี้ด้านนู้นนะครับมุมนู้นก็จะเป็น น้องๆกำลัง โหนเชือกไต่ถังอยู่ฮะ แบบผมเก็บภาพบรรยากาศ ด้านไกลสักนิดนึงครับ นะฮะ น้องกำลัง ไต่ถังอยู่เลยครับแล้วก็กลิ้งถังมาให้เพื่อนคนต่อไปครับ แหมต้องทำเวลากันสักนิดฮะ ทางน้องๆกลุ่มนี้นี่ แบ่งกันเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็กลุ่มไหนที่ทำเวลาน้อยสุดก็จะชนะไปนะครับ มาดูในฐานนี้นะครับฐานนี้คือ ไต่ถังฮะ โอ้โหดิไปนะฮะน้องคนนี้ มาดูกองเชียร์ดีกว่าครับ นี่มีกองเชียร์คอยเชียร์กันอยู่ครับ สนุกสนานกันทีเดียวครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็คุณชิรักครับ ที่อยากจะ มาประชุมสัมมนานะครับหรือว่าจะมาใช้ค่ายสันทนาการต่างๆของทาง NattiponResort นะครับก็ มีความยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทุกหน่วยงานนะครับทุกสถาบันการศึกษานะครับ คุณสามารถใช้พื้นที่ของเรา60ไร่นี่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดของการประชุมสัมมนาได้เลยนะครับ นี่ฮะน้องๆกำลังคึกคักกันเลยครับ เป็นไงครับวันนี้ได้ลงฐานไหนยังครับเนี่ย
ลงแล้วครับ
ลงแล้วนะครับ
ฐาน
โอ้
พิเศษครับฐานพิเศษนั่งดูครับฐานพิเศษ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับน้องๆครับ แหมผมเก็บภาพบรรยากาศมาครับ ก็มีพี่ๆสตาฟนะครับคอยดูแลน้องๆด้วยนะครับ เป็นไงครับน้องๆวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับได้แข่งขันยังครับผม ยังเนาะ แต่รอเพื่อนนะเชียร์เพื่อนอยู่ครับ แม่กองเชียร์ก็สนุกสนานที่เดียวเลยครับ อันนี้นี่ทีมไหนทำเวลาน้อยสุดจะชนะใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ เยี่ยมเลยครับ <laughs>
อยาก ค่ะ ไม่อยากเข้าค่ะ
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดู ฐานนู้นดีกว่าครับเป็นสะพานฮะ แม้แต่ก่อนจะเป็นสะพานนี่ผมต้องเดินข้ามสะพานไม้ก่อน นี่ผมถ่ายบรรยากาศ ผมถ่ายไปด้วยเลยดีกว่า นะฮะ นี่ผมค่อยๆเดินมานะครับเนี่ย แล้วก็ถ่ายไป แม่ผมผ่านฐานนี้มาได้ครับ เนี่ยฮะ แม่น้องๆบ๊ายบายผมอยู่ครับไปดูฐานนี้ดีกว่าครับนี่ โอ้โหนี่กำลังทำเวลาเลยครับ เป็นไงครับอาจารย์ฐานนี้
โอ้โห work มากค่ะ
น้องๆน้องๆทำเวลาดีไหมครับเนี่ย ต้องเขย่าหน่อยครับต้องเขย่าหน่อยฮะ โอ้โห มาแล้วครับวิ่งไปฐานต่อไปแล้วครับ <laughs> ดีครับมีการเขย่าเลยครับนี่ โอ้สุดยอดครับ ก็บรรยากาศสนุกสนานครื้นเครงเลยครับก็นำภาพบรรยากาศนะครับ ที่ NattiponResort เรามีคอยบริการคุณที่รักและก็คุณผู้ชมที่ อยากจะมาใช้บริการรีสอร์ทนะครับคุณจะมาประชุมสัมมนานะครับจะมาใช้ค่ายสันทนาการต่างๆค่ายต่างๆของเราก็ เรียนเชิญเลยนะครับ NattiponResort อำเภอแม่จันจังหวัด ChiangRai ก็ ยินดีต้อนรับ คุณที่รักทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ผมก็ทิ้งท้ายบรรยากาศ แหมมีด้านบนเนี่ยคอยเชียร์อยู่ ผมทิ้งท้ายบรรยากาศ ของน้องๆ ที่มาจากกกต.จังหวัด ChiangRai นะครับ แหมผมทิ้งท้ายกันด้วยบรรยากาศ สดๆอย่างนี้ไว้เลยดีกว่าครับ
มีตีนแล้วตัวชาติอยู่กัน อ๋อไอ้นั่นเป็นคนไอ้บินเป็นคนกำ
สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ จะนำคลิปบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆต่างๆนะครับ มาฝากคุณที่รักและก็คุณผู้ชมที่ รับชม YouTube Channel ของ NattiponResort นะครับอำเภอแม่จันจังหวัด ChiangRai นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่น Facebook นะครับ ก็สามารถแอดเป็นเพื่อนกันทางแฟนเพจเราได้นะครับ www.facebook.com ครับ /NattiponResort นะครับ NATT Thailand 2 ตัวนะครับ IPON แล้วก็ Resort นะครับ ก็กดไลค์ถูกใจเป็นเพื่อนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ